แม่ แม่นิตยา
ได้ยินคำว่าแม่ออกจากปากของราชบุตร
แม่ แม่ช่วยลูกเอาไว้แม่นาตยา
นาตยาดีใจจนน้ำตาไหล
มิทา ลูกแม่ แม่ดีใจเหลือเกิน แม่รอวันนี้ รอวันที่มิทาจะเอ่ยปากเรียกแม่นาตยาคนนี้ มิทาไม่ต้องกลัวนะลูก
แม่
ตราบใดที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ ใครมันก็ทำร้ายมิทาลูกแม่ไม่ได้
ครับแม่
แต่ตอนนี้ ลูกกำลังทำผิด ยังไม่น่าให้อภัยเลยลูก
ลูกทำอะไรผิด มิทาทำอะไรผิดครับแม่แม่บอกมิทาได้หรือเปล่า
มิทา ฟังแม่นะลูก
มิทาทำอะไร
ผู้หญิงคนที่ลูกตัดหัวมา ผู้หญิงคนนั้น เขาคือย่าของลูก เขาคือย่าของลูก
ย่า
รู้ว่าวันนาคือย่า สร้างความเสียใจกับมินทา
ย่า มิทาขอโทษ
มิทา
แม่มิทาไม่รู้แม่ มิทาไม่รู้มิทาขอโทษแม่
ไม่เป็นไรนะลูก ลูกทำเพราะว่าลูกไม่รู้ แต่ตอนนี้พ่อรามินทรกำลังโกรธมาก พ่อต้องมาให้อภัยลูก ถ้ามิทารักแม่ต้องเชื่อแม่
แม่ขอโทษ
ลูกจะต้องไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่เขตชายแดนก่อน
มิทาขอโทษแม่ไปกับมิทาได้หรือเปล่า
ถ้าหากว่าพ่อหายโกรธแล้ว
แม่
แม่จะไปตามมิทากลับมานะ
นาตยา
แม่
ลูก
พามันกลับมา
ไปกับมิทานะแม่
แม่ไปด้วยไม่ได้
นาตยา
ขอโทษย่า
มิทาต้องหนีไป
แล้วนาตยา
มินทา นาตยา
บอกให้ราชบุตรหลบหนี